ขอกล่าวก่อนที่ สวดพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมมาพลาดพลัง ล่วงเกินต่อแม่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทุกทิศที่เมตตา มาสั่งตาม รับทางคำร้องกลอนขับเพราะนักเงิน นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอขวัญเชิญ แม่ขวัญนั้นแม่ขวัญอย่าตกใจระแวงถ้าท่านจะทำนา ก็ได้ร้อยเกวียนส่วนทางมีเยียสวนก็ได้ผลไม้มากลายถ้าท่านจะทำราชการก็ให้เป็นใหญ่ถึงนายกรัฐมนตรี โอ้ย โอ้ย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  อากาศตุนตะเวนมาเยอะ โตขาโตมามานี่ละอ้อยป่าก็ เบยนางแม่ธรณีสาธุสาธุ บ่เบยแม่ยังธรณีแม่ โอ้ ปอง บอย ป้า ป้าย
เชิญพร้อมนั่งประธาน
เบาแบกที่สลมแบกเมฆระชมแบกกุ้มระจอยเนี่ยโกรบ้านดักเรียงนะ
คุณนะครับกับครบคืนแม่เด้อ
เดินเยี่ยมนะ โมเนื้อโมนาโม ก็มี เพียงพรมสมองที่บกเราแก่ที่มันไกลกับโตลาตา โมเฮ้ยโม โม
โม เอ้ยโม ปึ้งเปลี่ยนแม่จะยิงเปลี่ยนประทอดในปึ้งเปลี่ยนแม่ก็จะเรียนรู้ที่ยอด แม่หอยกระบาลเพียงออกตกดำคุมเพียงออกปึ้งเปลี่ยนแม่โมตำปูนเราบาทเอาปึ้งเปลี่ยนแม่พอครับ
ท่านนายอำเภอนะครับกำลัง
ได้สายสิญจน์ที่อยู่ด้านหน้าในพานนะครับเชิญโมจองหนองปูนประทานให้มาผูกตามดวงน้ำท่วมปีต่อไปจะไม่มีภัยธรรมชาติใดๆมาเข้าใกล้ก้ำกายเพราะแรงที่ประชาชน
เอาต่อไป 11 ลา อายลา
เพียงมารวบกันโก
โตลาลีเตียบลมตลอดกลกอตลอดดับตามเดินราคาตลอดกุกโคเดินตั้งที่ประทานข้าพเจ้าขอกล่าวขอมาขอลาเรื่องสังเวยทั้งหลายนี้ด้วยเถิดสาธุ โอมินาสาธุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีฆายุโกภวะ
น้ำเต็ม
นาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขา
ปาจิตวานิโรธันติ
โดยเบื้องต้นขอให้ ช่วยกันตั้งนะโมสามจบไปพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ปังสกูละจิวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุละจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าบังสกุลจีวร
ทุติยัมปิอิมังบังสกุลจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนันติตติยัมปิอิมังบังสกุลจีวรังอัสสามิกังไมหัง ที่จริงบุญที่เรามาอยู่อำเภอปราสาทก็เรียกว่าบุญสัมพันธ์ คนบางคนจากถิ่นตัวเองมาเป็นร้อยเป็นพันกิโล ยอมจะซื้อราคาแพงเท่าไหร่ก็จะซื้อ หรือบางสิ่งบางอย่างคนอื่นมองว่าไม่น่าอยู่ แต่ตรงกันข้ามกับเรามองแล้วน่าอยู่ นั่นแสดงว่า บุญสัมพันธ์มันเกิดขึ้นในอำเภอปราสาท เพราะฉะนั้นบุญส่วนนี้ละโยม ที่เรามาทั้งในอำเภอทั้งข้าราชการทั่วไป ได้มาอยู่แล้วปลื้มใจของคำว่าอำเภอปราสาท อดีตเจ้าคณะอำเภอที่อยู่วัดสุวรรณวิจิตร มีหลวงพ่อประมวลที่เคยอยู่มาด้วยกันบัดนี้ ท่านเหล่านั้นได้จากเราไปแล้วบุญ ยกตัวอย่างวันนี้นะโยมปลื้มใจดีใจเอาความปลื้มใจดีใจเพราะว่าบุญเป็นตัวชำระจิตของเรา โดยเฉพาะถ้าเรามองในแง่ความโลภ คนตกอยู่ในความโลภยังไงมันก็ไม่พอ ไม่มีวันพอดอกโยม เท่าไหร่มันก็ไม่พอ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งว่า เรามาอยู่กับความพอดีอยู่กับความสมดุลอยู่กับความพอเพียง เหล่านี้ละโยมทำให้จิตใจเราดีขึ้นมีบุญเรามีสิทธิ์ใช้ได้ทุกภพทุกชาติแสวงบุญเอาไว้นะโยมทรัพย์ก็ต้องหวังเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน ความสำเร็จและก็ขอให้สำเร็จในจตุปรพิธทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒน์มงคลไพบูลย์พูนผลจงทุกประการเทอญ ตั้งใจนุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเว สัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพ ผลนี้จงดลบันดาลประทานพร ให้สำเร็จโดยฉับพลันด้วยเทอญ
อนุโมทนาสาธุ
ชยันโตไม่ชื่นใจหน่อยที่เท่าไหร่
หนึ่งครับ
234,170 บาทค่ะ
สาธุ
และมี258,170 บาทค่ะ สาธุสาธุข้าวเปลือกอย่างนะคะ รวมแล้วตอนนี้นะคะ 8,170 บาทค่ะ สาธุค่ะ
โรงโม่หิน สุ
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ค่ะแรง
จังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธ์ครับ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โทนโต อิทะทานะ ศีลา
เครื่องเส้นครับเครื่อง